ห้า เหตุผลทำไมต้องเลือกซื้อเมาส์ RAPOO รุ่น เอ็ม ที เจ็ดหกศูนย์ และ เอ็ม ที เจ็ดหกศูนย์ mini ที่อยู่ข้างหน้าผมตรงนี้ วันนี้สปีดช่วยเลือกเราจะมาช่วยเลือกเมาส์ที่บอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆ ด้วยราคาที่เข้าถึงได้ง่ายและดีไซน์ที่สวย จะมีอะไรบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ หนึ่ง ดีไซน์ของตัวเมาส์ ดีไซน์ตัวเมาส์ RAPOO เอ็ม ที เจ็ดหกศูนย์ รุ่นนี้มีขนาดและดีไซน์ที่เหมือนกับ เอ็ม ที เจ็ดหกศูนย์ mini แต่มีความแตกต่างกันในเรื่องของขนาดครับ ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเหมือนกัน แต่ขนาดผู้ใช้งานต้องเลือกให้เหมาะสมกับความชอบของตัวเอง บางคนอาจจะชอบแบบใหญ่ๆ หรือชอบแบบเล็กๆ ก็สามารถเลือกได้เลย และยังมีสีสันให้เลือกอีกหลายสีมากๆ มาในดีไซน์ที่สวยงามทันสมัย ตัวเมาส์มีลักษณะทรงคล้ายกับเมาส์รูปทรงมาตรฐาน แต่ที่น่าสนใจคือทั้งสองรุ่นออกแบบมาให้มีความสบายในการจับและการใช้งานที่ยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในระยะยาว ในการทำงานหรือจะเล่นเกมก็สามารถทำได้ไม่เมื่อยมือไม่ล้ามือเลย สอง การเชื่อมต่อที่สำคัญคือทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยรองรับการเชื่อมต่อแบบหลายอุปกรณ์พร้อมกัน โดยการใช้งานผ่านบลูทูธ ยู เอส บี Nano Receiver และ Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งช่วยให้เราเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างสะดวกมากๆ คือสามารถใช้อะแดปเตอร์ตัวรับสัญญาณ สอง ตัว หนึ่ง ตัวเสียบกับคอม หนึ่ง ตัวเสียบกับโน้ตบุ๊ก ก็สามารถใช้เมาส์ลากผ่านหน้าจอได้เลยทั้ง สอง อุปกรณ์ ใช้งานง่ายและสะดวกจริงๆ ข้อที่ สาม วัสดุและปุ่มบนตัวเมาส์ที่หลากหลาย ตัวเมาส์ทำจากวัสดุพลาสติกคุณภาพดีที่ทั้งเบาและทนทาน มีปุ่มต่างๆ มากมายให้ถึง เจ็ด ปุ่มที่กดได้สะดวกมากๆ และสามารถตั้งค่าฟังก์ชันในการใช้งานได้ผ่านแอป แอปก็สามารถดาวน์โหลด driver ได้ง่ายๆเลยผ่านเว็บไซต์ของ RAPOO ข้อที่ สี่ แบตเตอรี่และการใช้งาน ในเรื่องของแบตเตอรี่ตัว เอ็ม ที เจ็ดหกศูนย์ และ เอ็ม ที เจ็ดหกศูนย์ mini มีความทนทานมากๆ ใช้งานได้ยาวนาน แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนขนาด แปดร้อย แอมป์ อายุการใช้งานได้ยาวนานถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง รองรับการชาร์จแบบไร้สาย หรือจะชาร์จผ่าน Type C port ก็สามารถทำได้อย่างง่ายและสะดวกมากๆ ใครที่ไม่ชอบหาถ่านมาเปลี่ยนต้องถูกใจแน่นอน มาถึงข้อที่ ห้า ข้อสุดท้ายและก็คือในเรื่องของราคาและการรับประกัน ด้วยฟังก์ชันที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการปรับ ดี พี ไอ ได้หลายระดับ เพียงแค่กดปุ่มที่ตัวเมาส์ หรือจะเป็นแบตเตอรี่ที่ชาร์จได้โดยไม่ต้องหาถ่านมาเปลี่ยน การเชื่อมต่อกับคอมได้หลากหลายอุปกรณ์ เมื่อเอาสเปคและราคามาเปรียบเทียบกับเมาส์ที่สเปคใกล้เคียงกันในตลาด ราคาของตัวนี้ถูกกว่ามากๆ และแถมตัวนี้ยังรับประกัน สอง ปี เสียเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ทันทีอีกด้วย สรุปแล้วตัวนี้เชื่อมต่อหลายอุปกรณ์ได้พร้อมกัน มีการปรับ ดี พี ไอ ที่หลากหลาย ชาร์จแบตเตอรี่ได้ ชาร์จแบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ชั่วโมง ดีไซน์ทันสมัยจับได้สบายมือ ฟังมาขนาดนี้แล้วก็ไม่มีเหตุผลไหนที่จะไม่ควรซื้อ RAPOO เอ็ม ที เจ็ดหกศูนย์ หรือ เอ็ม ที เจ็ดหกศูนย์ mini นะครับ วันนี้สปีดช่วยเลือกก็จะมีประมาณนี้ครับ เพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้ก็ช่วยเลือกกันหน่อยนะครับว่าจะเลือกเป็นตัวไหนระหว่าง เอ็ม ที เจ็ดหกศูนย์ ธรรมดาหรือ เอ็ม ที เจ็ดหกศูนย์ mini สามารถพิมพ์มาไว้ในคอมเมนต์กันได้เลย ถือว่าเป็นตัวเลือกเมาส์ที่ดีและน่าสนใจมากๆเลยนะครับ มันเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการใช้เมาส์ที่สะดวกพกพาง่าย และก็เสียงเบามากๆ เบาจริงเบาจริง ก็ตามข้อดีทั้ง ห้า ข้อที่เราได้บอกไปนะครับ ถ้าถูกใจก็สามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย และคลิปช่วยเลือกคลิปหน้าของเราจะเป็นสินค้าอะไร กดติดตามไว้รอรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามดูคลิปเราจนจบนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ทาง Speedcom ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปต่อไปของเรานะครับ ขอบคุณครับ